งาน Thailand Pony Con ปี 2016 คืองานอะไร
สวัสดีค่ะพี่ไบค์อ๋อ
ฮะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน
พิงกี้พายเธอรู้หรือเปล่าว่านี่งานอะไร
อ๋อ รู้สิคะ งาน Thailand Pony Con 2016 คืองาน My Little Pony Fan Event ที่มีแฟนๆ pony ทั่วทั้งเอเชีย มาร่วมงานมากที่สุด ปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 2 แล้วนะคะ โดยปีนี้งานจะมีด้วยกัน 2 วัน คือวันเสาร์ที่ 19 และวันอาทิตย์ที่ 20 มีนาคม 2559 นี้ค่ะ สถานที่จัดงานก็คือ ตึกไทยสมิททาวเวอร์ ถนนเพชรบุรี ห่างจาก MRT สถานีเพชรบุรีเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้น อยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและภายในงานก็จะมีเกมและกิจกรรมต่างๆ มากมาย ให้ผู้เข้าชมงานได้ร่วมสนุกกันนะคะ ไฮไลท์ของงานปีนี้จะแบ่งเป็น 2 วันค่ะ โดยในวันเสาร์จะมีการแข่งขันเกม Fighting is Magic มินิคอนเสิร์ตจากคุณแดเนียลแอนโทนีผู้จัดงาน PonyCon จากมาเลเซีย และที่สุดของวันกับการสัมภาษณ์สดผ่านวิดีโอคอลกับมิเชล เอลาสัน ผู้เขียนบทการ์ตูน My Little Pony และในวันอาทิตย์นั้นก็น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ พบกับการประกวดคอสเพลย์จากการ์ตูนเรื่อง My Little Pony น้องๆที่สนใจสามารถไปดูรายละเอียดการสมัครได้ที่เว็บไซต์ของงานได้เลยนะคะ พบกับทีมพากย์ Genesis Dubbing ทีม fan dub เรื่อง My Little Pony ที่มีน้องๆติดตามผลงานกันอย่างมากมาย งานนี้จะมาพากย์ให้ชมกันสดๆเลยค่ะ และที่สุดของวัน คุยสดๆผ่านวิดีโอคอลกับแอนเดรียลิปแมนผู้ให้เสียงพากย์เป็นฟัตเตอร์ชายและพิงกี้พายฉบับ original ตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะ และในวันงานจะมีบูธเกม และสินค้ามากมาย อาทิเช่น DVD นิตยสาร เสื้อผ้า เครื่องนอน เครื่องเขียน สินค้า fan-made และของเล่นจากร้าน PonyTHshop ต้องบอกเลยว่างานนี้มีสินค้า Exclusive ราคาพิเศษมากมาย มาวางจำหน่ายกันด้วยนะคะ พลาดไม่ได้กับน้องๆแฟนคลับ พี่แพรวพลอย พบกับพี่พลอย พี่ยะ และสแลม Limited Surprise Pony เฉพาะที่งานเท่านั้น โดยบัตรสำหรับเข้าชมงานมีหลายแบบด้วยกันเลยค่ะสำหรับบุคคลทั่วไป เข้าชมในราคา 100 บาท น้องที่ส่วนสูงต่ำกว่า 100 เซนติเมตรเข้างานฟรีนะคะ และบัตรประเภทแพ็กเกจซึ่งจะมีสิทธิพิเศษด้วยนะคะ บัตรมี่จัง ราคา 250 บาท เข้างานได้ 1 วัน บัตรอรุณ ราคา 300 บาท เข้าชมงานได้ในวันที่ 19 พร้อมของที่ระลึกสุดพิเศษ บัตรราตรีราคา 300 บาท เข้าชมงานในวันที่ 20 พร้อมของที่ระลึกสุดพิเศษ และบัตรอรุณราตรี ราคา 500 บาท สามารถเข้าชมงานได้ทั้ง 2 วัน พร้อมของที่ระลึกสุดพิเศษ โดยบัตรประเภทแพ็กเกจ สามารถชวนเพื่อน หรือผู้ปกครองเข้างานได้อีก 2 คน โดยเพิ่มเพียง 150 บาทเท่านั้น และพิเศษสุดๆสำหรับบัตรประเภทแพ็กเกจ กับการลุ้นรับ Lucky Draw ตลอดทั้งวันในงาน และพิเศษที่ 2 สำหรับผู้ที่สนใจ pre-order ชำระค่าบัตรล่วงหน้า ยังมีรางวัล Lucky Draw pre-order ให้ได้ลุ้นกันอีกด้วยนะคะ โดยผู้ที่สนใจไปร่วมงาน สามารถซื้อบัตรได้ที่หน้างาน หรือ pre-order บัตรล่วงหน้าได้ที่ เว็บไซต์ Thailand Pony Con หรือที่ร้าน PonyThShop ได้เลยค่ะ
เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรีบไปซื้อตั๋วกันเลยดีกว่าสำหรับน้องๆที่อยากไปนะครับ อย่าลืมนำโบรชัวร์เข้าไปในงานด้วย เพราะว่าเอาไปแลกไอเทมพิเศษในงานได้ด้วย ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
โอ้โห ไม่รอกันเลย ปิดเทอมนี้มาเจอกับพวกเราเหล่าม้าน้อยโพนี่ที่งานนะคะ แล้วเจอกันค่ะ วิว